ป่าโลกอันนี้เขาให้โปรโมทดิสเฉยๆ <laughs> ให้มาช่วยสร้างด้วยเนี่ยเป็นแอดมินไม่ดิไม่ช่วยทำ ไอเซิร์ฟซีซั่น2
คือกูต้องอึ้งอ่ะกูแบบว่ากูต้องอึ้งแบบว่าไอ้เหี้ยแบบ เขาบอกว่ามีลูกแล้วมึงมีลูกแล้วเหรอวะอะไรเงี้ย
เออ
มันน่าจะอึ้งไปเลยแบบสักพักเลยไอ้เหี้ยมึงมีลูกเหรอวะอะไรเงี้ย
<laughs>
ใครอ่ะ
ใครเนี่ย ไม่ได้มาแบบมึงใครเนี่ย ก็เลยไปในดิสเราแม่งเกย์นี่หว่าไอ้เหี้ยกูลืมโทษ
ฮะ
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 อะไรเกิดอะไรขึ้นตะไบอะไร
ดิอะไรดิน ดีไอไออะไรวะ DIRT โอเค จะลองใช้คำสั่งก่อนรอบก่อนมาไม่ครบ
คำสั่งแต่งไอ้เหี้ย
ทุกอย่างไม่ได้เด้อเฮ้ย
ช่วยกูด้วย เปิดอะไรไม่ได้ยินเสียงกูบ้างมันเสียงพ่อมัน
ได้ยินกูเปิดเสียงแล้วเนี่ย
อะไร
เออ
โอ้ยรถยากกูนี้
เออ
ไอ้ก็มึงหยุดติมึงหยุดตอกรถยามีแค่กูเท่านั้นที่จะตอกมันได้ไอ้เหี้ย
ทับ ทับ 20เว้นวรรคลบ 60 60เว้นวรรค
เดี๋ยวรถยาก็ตาย ไอ้เหี้ยแล้วคือเกกอกูไม่มี
อ๋อแต่นี่
skill ไม่มีหมู่ด้วยไงไม่มีอีโก้หมู่ไงประเด็นน่ะ
253 253 แล้วก็อะไร
เดี๋ยว พอเกกอลากดอกมาเกกอจะแต่งงานแน่เลย
นี่มั้งโอเค โอ้คำสั่งกูดีเลยมาก
เนี่ยได้เงิน 500,000โอ้
อ้าว แค่กดสกายล่าไม่ได้เลยเพื่อน
แป๊บหนึ่งนะ ขอดูดิดูใหม่กัน อันนี้อะไร
ทำไมก็เอาพวกนั้นมาช่วยก็ได้กันเพราะว่านี่ก็ไม่น่าไหวหรอก
ขอเขียนใหม่ดิ20ลบ69เอ้ย60ดิเออ ลบ60 2 5 3
มีไปเหอะไอ้แย่ตัวแจ็คเกอร์กว่า
อ่าฮะ20ลบ60แล้วก็ อันนี้อ่ะ
ลูกราชา
เล่นด้วยได้ไหมไม่ได้ลูกอันนี้เขาเฉพาะบางคนลูก
ก็ต้องให้เอาหมอก ช่วยละ
อันนี้แอดมินเขาสั่งมา
บางทีไม่ใช่บังคับ
ลบห้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนผิด
ตาย
-5 3 2
ก็ต้องเอาพวกนี้มาช่วยละ
3 1
ไม่ไหว
เป็นวรรค20ลบ
เนี่ยไม่ทันของแรนเจอร์เลยเฮียแรนเจอร์บอกเรือระเบิดพุ่มห้องตาย
เท่าไหร่ลบ 60 โอ้โห
ขอเรียกเลย
ไม่สนไอรอนแคร์
ไม่สนเลยต้องแคร์
ไอเดน แคร์ไอเดนแคร์ดอนนี่เฮีย
ไอ้เด็กเขียนนะ แป๊บหนึ่งดูไลฟ์ตัวเองก่อนเมื่อกี้เลขอะไรวะ
ไอ้เหี้ยนี่มึงชนะจริงๆเหรอวะไอ้สัตว์
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
ไอ้ บอลแม่งใจ skill ใหญ่มาเหรียญ30 เหรียญ
อ่า
กูเอาแบบนี่ติด attacker หลายตัวกูก็แบบแพ้ละว่าจะไปรีตัวหาตัวเล่นได้
เมื่อกี้บอกมาพูดว่าอะไรนะ
เดี๋ยวแล้วแพ้
เลขอะไร
กูเอาให้ยี่สิบกว่าที่มันเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์มันมีแค่10เหรียญกูคือสิบ
อ่าฮะ
ที่มีนะ
ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ย
ฉันจะได้ชอบจริงๆเลยแต่ได้การ กูตาเลยเดียว
ยังไงเหี้ยภาคนรกไงเหี้ยแคทเธอรีนอยู่ไหนแคทเธอรีน
สอง ห้าสามป่ะ
เอออะไรก็จะรีด้วย
แคทเธอรีนอะ
อะไร
ไม่มีทางไอ้เหี้ยกูจะตอกให้ได้เรียนเพโทเรียวแล้วก็ว่าเกสมัจลา
ที่หนูถามว่าเล่นด้วยได้ไหม ไง อ๋อไอ
ดูมันคือรีกับทุกคนอ่ะเรา
แอดมิน
เย็นเป็ด
อันนี้คือไอไปช่วยแอดมินใช่ใช่มาเขาทำไมดิแอดมินเขาบอกขอให้ช่วยก็เลยมาช่วย
ไม่มันจะมีคนดูไม่ก่อนเถอะไม่ใช่พวกเราเนี่ย
ลูกกูดู
เออ ไม่หมายถึงว่าคนอื่นนะคนอื่นที่ไม่ใช่พวกเราอ่ะ
ไม่รู้อ่ะน่าจะมีอยู่อะเดี๋ยวกูหมดไม่ไล่เฉย
เอ๊ะเดี๋ยวกูจับไอ้กิมแต่งเลยแต่เดี๋ยวก่อน
โทรศัพท์ดู อะไร
ไม่รู้
แป๊บนะ
มาเนี่ย
เดี๋ยวมาโอเคลูก อะไรวะเมื่อกี้
จากตังกู10 ล้านกูเหลือแค่นี้
อะไร
ดูไลฟ์ตัวเองแป๊บนึงนะ
วาโดอีบอง
ไอ้เหี้ย ไร้แต่งไปอีก
ไลฟ์แต่งโอ้แต่งทุกอย่างเลยไง
<laughs> ไม่สนไอ้เหี้ย I don't care
ไอ้น้องแคร์มากมึงอะ
ไอ้เหี้ยซอแตก
ย่าไอ้เหี้ยแต่งย่า ไอ้ทีมแต่งย่า
ทีมแต่ง
ยา
ย่า บอกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้บุญ ยา
ย่ากู
D I R I R เออ T โอเค ว่างนี่ไงได้แล้ว yes โอ้
ไอ้เหี้ยทีมไม่มีใจจะน้ำแตก
ในที่สุดกูก็ใช้เป็น <laughs> ฮ่า
กูดูมันขำดิ
เย้ซื้อ อ่าพี่เอาเลยมาให้ผมวางตรงไหน
ไม่ได้ยินด้วยซ้ำนี่อ่ะ
ดิส ไหนวะ
นี่แหละวันนี้แหละ
บอกดิสกูไม่เห็นสักห้องเลยไหนห้องไหนเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ไอ้ต่อ ยี่ตังกูไปเลือดแต่วีโร่อย่างนี้ดู
ฮะที่จัง
เออ
รถยากูปั่นเลย
นี่มี
เนี่ยอะไรรถยาเดินเครื่องปั่น
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาไป เออ เอะอ่ะฮะโทรไม่อย่างนี้แหละมา ญาติ ทับกูเฮ้อะพี่ พี่
แล้วบอกว่า
ไม่เห็นห้องแอดมินเขาไม่ได้เอายศให้ผมผมไม่เห็น
อ้าวใช่เหรอ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
แต่ผมน่าจะอยู่ที่ตัวเองนะพี่ผมอยากคุยกับเพื่อนมากกว่า เอา พี่บิดกูไอ้สัตว์ มากลับมาละ
ไม่วัด
ไว้ก่อน โอเค
เอ้ย เออเซนจะเกิดอะไรขึ้นถ้าอยู่ดีไอ้ ท่านอีเลกิงฮิตไปร่วมมือกับเบนเทนและใช้พลังของเบนเทนมา
โอ้ โอ้
เฮียโลกระเบิด
เแล้ว
โลกระเบิด
ไอ้มัน มันประกอบตัวแล้วทุกคนมันจะการมาแล้ว
<laughs>
อะไรนะมันจะขี่ไม่จะขี่แล้วเกิดเฮ้ยไว้มัดไม่
ไวมากจริงอ่ะ
ไม่มันโอ้ยตื่นขึ้นมา
หันดะไม่ใช่หันตูดขึ้นมา
อ๋อ
จงแหงนหน้ามอง กับสิ่งที่พวกมึงทำไปเหี้ย กูคือ เทพและเป็นใจไม่ใช่แล้วก็ตัดจบไปเลย
เหี้ยอะไรเนี่ย ไหนว่าห้องทำงานไม่เห็นนะเอ้ยพี่ให้ผมยังเนี่ย จะไปคุยยังไงวะ
แล้วความคิดของแกไว้
ไม่เป็นไรกูคุยกับเพื่อนนี่แหละไม่คุยละ บิด
โคตรง่ายเลย
<laughs>
ความเกลียด
เดี๋ยววางไว้ก่อน
โอเคปอตายละ
คือมึง ต้องแชร์ไปในเฟซด้วยมั้งต้องแชร์ไปในเฟซด้วยแล้วก็แชร์ไปในทาง TikTok ด้วยมันจะเห็น
นี่ก็คืออะไร
อะไรกินได้ไหมอร่อยเปล่า
เออมันคืออะไรอ่ะ
มองกินเหรอ
อะไรคืออะไรวะ
ไม่กูพูดจริงๆนะ
อะไรวะ
เฮ้ย นั่นมัน
ไว้มัด
ที่เขาสร้างไปมัน
ก็ของข้าไว้มัด
ก็ปิดรูปอะไร
อย่าเลิกเล่า
ต้องเจอออก
ไปตอนที่พูดสูงไปจนได้ยินเขาบอก
ตลาด ฮะ
อ้าวมันไปไหนก่อน
ไม่นะมันไปแล้วไอ้เหี้ยมันจะตกไม่ได้เลยสัตว์เอ้ย
มี รูบี้
ช่วยกูเปิดนี่เลยก่อน
ชื่อ
ช่วยกูรีเวลาอ้าว
รูบี้รูบี้
แป๊บนึงกูขอไป
รู
รูสปีด77แล้วก็ไปขออ่านก่อน รูสปีด77 control 0.1ของเกียวอ่ะ
บี้ ชื่อรูบี้
แป๊บนึงเดี๋ยวกลับขึ้นบนก่อนกูรู้สึกเกียร์แล้วข้างล่าง
เขียน
มาบูชิกา
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยรถจ้า
มุนาคายชิคุกา
เปิดรถจ้าลูกหนู
ใครวะเนี่ย
เปิดร้านขายน้ำผลไม้ให้ลูกทำไมปั่นไม่หยุดเลยลูก
ไอ้นี่ดูแฟนคลับ SP มาชัวร์เลยนะ
เอาล่ะฉันได้มาแล้วล่ะโอ้โห
รูปมันพี่ไม้ด้วยว่ะ
ไปแล้ว
เพิ่งลงให้ ในห้องเอ้ยเดี๋ยว
ได้มาแล้ว
เพิ่งลงในชื่อห้องคุยเล่น
มีรถได้รถยามาก็ต้อง
เฮ้ยจอ
เนาะใครมา
ใช้ อะไร
เอาไงพี่ฟ้า
ได้มาแล้วล่ะ
อ้าวพี่ฟ้าสวัสดีครับ
อันนี้ไปเออเจ็บเจ็บเป็นอะไรวะเนี่ย
อ๋อ ดู อีเมลกำลังพิมพ์อยู่
ไหนวะห้องคุยเล่นเหรอ
อ้าวไม่เร็ว
ลองดูหาเอาเจอ
ฮะ ใครย้าย
ใครย้ายมาแล้วเนี่ย
ไม่เอาพี่โดนย้ายเหรอผมไม่ได้ย้ายนะ พี่กลับไปเลย
ไม่มีนะพี่ไม่มีใครย้ายพี่
ไปเล่นกับร้านไอพีเราเลย
ให้ผมย้ายให้ไหม
ทำไม
ไม่ต้นชัวร์เลย
ให้ต้นชัวร์
เฮีย
ไม่ยังไงไอ้ต้นชัวร์ไม่ก็พี่มิวอ่ะ
ให้ผมย้าย มิวแน่เลยอ๋อ ให้ผมย้ายกลับไปไหมพี่
ใช่น่าจะ
เดี๋ยวผมย้ายกลับให้
ใช่พี่ เดี๋ยวให้เพื่อนผมย้ายกลับให้ ไอ้เหี้ยเพื่อนกูแตกไอ้สัตว์
ไม่กู อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวย้ายเองโอเค
ครับ
เจอกันพี่เจอกัน
มาต่อได้เวลาที่กูจะ ไปรอบแล้ว
อะไรวะ
ไปลงมิลเลอร์ชั้นที่5โอ้ยที่กู แค่
ไอ้เหี้ยกูหลอนกับเขาว่าแต่งช่วยกูเลย
ถึงมึงออกคำว่าแต่งให้ได้
เอาละวันนี้นะครับเรากระผมนะครับจะทำการเล่นเกมที่มีชื่อว่า
อ๋อให้กูพิมพ์ชื่อเหรอ
เกม
ไอ้เหี้ย
เออแป๊บ
แต่งนะครับน้องเบาเกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากครับเป็นเกมแต่งครับโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนไหนดิโอ้ยโอ้ยคนไหนดิ
มา
คนกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ปรีชายามหาดิลกพระ
ห้องนี้ก่อน
โอ้ยไม่เอามา
ราชธานีบุรีรัมย์ชีวิตมหาสถานอมรวิมานอวตารไทยแลนด์อย่างในคนเสมอ
แม่งเอาชื่อเทมมาเลยอ่ะ
เดี๋ยว โอเคไม่ต้องละพี่ มาจากไหน
เจอแล้วแค่ตอนที่หนูพิมพ์แล้วหนูหาไม่เจอก็เลยงงนิดหน่อยจำได้ว่าเขาบอกว่าเป็นตัวละครใส่หมวกก็เลยแบบตัวไหน
เชนอะเชน
โอเค
ก็เลยแบบอ๋อ มาจาก Forsaken
เคือ
นางเวลร้อยด้วยนะ
อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยเฮียนะ เอาไปร้อยเลย
อะไรพี่ อะไรเออใช่ใช่
เดี๋ยวหนูประกาศแป๊บนึงนะ
ให้พี่ช่วยใช่ไหม
ฮะ เปล่าอันนี้ผมลอง
พี่ช่วยทำลายใช่ไหม
ผมลองคำสั่งพี่ดูได้ก็เอาเลย
อ๋อเรื่องคำสั่งต้องไว้ใจละเพราะทำไม่เป็นเลย
เออ
สร้าง
อ่ะจะเอาภูเขาแบบไหนอ่ะก็ไปดัดแปลงกันเองแล้วกันผมจะสร้างรูปต้นแบบให้
ก็จะเอาแบบเรียบๆก่อนอ่ะไว้แบบทำ ที่
แป๊บนะ
สถานที่ไว้ขังอ่ะ
มันลบยังไงขอดูก่อน ขี้เกียจอันนี้แหละ ไปชาร์จด้วยมันนี่ ผมทำงานนะพี่แต่ว่าผมจะอยู่ห้องดีตัวเอง
ก่อนเลย อยู่ในแชทเกมก็ได้
เดี๋ยวพี่มีอะไรก็พิมพ์ผมมาแล้วกัน
เอ้ย
ชิโดเอ้ย ทีม
อืม
อวยพรให้ซีโอเขาแข็งแรงหน่อยเขาดูแบบไม่มีแรงเลย
ขอให้แข็งแรงนะครับอยู่ดีกินดีนะ ผมคิดไม่ออกจะพูดอะไรดีอะ
หายไปนะ หนึ่ง
เออเลย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ไปจนยาวจนแก่เฒ่านะครับผม
เดี๋ยวไม่ใช่ซีโอนะ
เดี๋ยวอันนี้ชิฮารุใช่ไหม
ไม่รู้
ส่งรูปโปรไฟล์ ชิฮารุสนใจทำงานด้วยกันไหม
ครับ ผมมาเป็นนัก ฝึกหัด ผมอยาก ผมอยาก ผมอยาก
อยาก
ผมอยาก
อยาก
มีประโยชน์บ้าง
ยังมีประโยชน์บ้าง
ทำไมพูดงั้นนะ
<laughs>
ผมไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ เออ เออผมประชุมผมก็ไม่ค่อยได้เข้าพอผมเข้า
เบื่อแล้วโอเคลูก
ก็หมดประชุมแล้วประชุมจบไปแล้ว ผมอยากมีประโยชน์บ้างไง
ให้ผมเอาลิงก์ดิสไปโปรโมทในไลฟ์ผมเนี่ย
อ่า โปรโมทยังไง
มีอะไรจะพูดก่อนที่ผมจะไปไหมครับ
เออ
ว่ามา
พี่จะบอกว่าไอ้ลิงก์ดิสอันเนี้ยกับไอ้ซีซั่น2มันคนละอัน
อ่ะอ่ะ
รู้ใช่ไหม
อ่ะเหรอ
ใช่ครับหรือว่ารู้แหละ
ยังไม่รู้
เดี๋ยวหนูจะสร้างดิสแยกออกมาเป็นดิสเอาไว้ไปทำงานข้างในนั้น
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะได้เอายศให้ด้วยทีเดียวเดี๋ยวหนูจะส่งไปส่วนเรื่องชื่อพี่ชิเอะพิมพ์ชื่อมาทางแชทส่วนตัวหนูหน่อยว่าชื่อพี่ตั้งเป็นยังไงเพราะว่าหนูพิมพ์ไม่เป็นพี่ต้องเป็นภาษาอังกฤษอะ
มาเล มาเลดีโนมาเลดีโนเออได้ครับเดี๋ยวเขาพิมพ์ให้
เบื่ออะไร ไม่ได้เบื่อแหละ อ๋อ
หนูว่าไงพี่ตอนที่หนูพยายามพิมพ์สะกดอะ
เรียบร้อยต้อง
ตอนนี้ผมต้อง
โดนเขา นะฮะ
ตอนนี้ผมต้องทำอะไรอ่ะ
ทำเซิร์ฟครับ
ทำเซิร์ฟครับ
ห้าม
ทำเซิร์ฟ
ห้ามทำผิดเอ้ยบอกไว้ก่อนนะสิคุณที่ฮารุไม่ว่าคุณจะเป็นเพื่อนซีโอแต่ผมจะถ้าเกิดคุณอยากจะช่วยงานคุณต้องทำในขอบเขตที่ผมสั่งโอเคไหม
ได้ครับผม
พยายามอย่าทำนอกเรื่องอย่าทำแนวเล่นไม่ทำการ์ตูน
ขนาด
ทำให้จริงจังหน่อยประมาณนั้น ขอแค่นี้คุณก็จะเป็น
ขนาด
คนที่ผมไว้ใจแล้ว
ขนาดเขายังโดนเธอสวดได้เลยอะ
ใช่
เชื่อเถอะเบื้องบน
เพราะตอนนั้นทำเล่นกัน
เชื่อเถอะเบื้องบนนี้ไม่มีใครเถียงได้ แม้กระทั่งซีโอ
อืมน่ากลัว ผมจะไปที่ตัวเองแล้วมีอะไรจะพูดในไลฟ์ผมไหม
เอ่อ ซีซั่น2 อย่าลืมมา
อะไลฟ์สดอยู่เหรอ
จะผมเพิ่งเปิดไลฟ์เพิ่งเปิดไลฟ์
เยอะๆนะ รอนะ โปรโมทซีซั่น2เลย
อ๋อ
ใช่บอกให้โปรโมทเองผมก็เลยมาไลฟ์อะ
เดี๋ยวคุณพี่หนูไม่ได้หมายถึงโปรโมทอย่างนั้นหนูหมายถึงทำเซิร์ฟเสร็จโปรโมทไม่ได้หมายถึงทำ
ไม่เป็นไรผมมาไลฟ์ไลฟ์เล่นไปก่อนแล้วกัน
ไม่ ไม่มา
สักชั่วโมงหนึ่ง
สมัครกันเองมาสมัครตอนเซิร์ฟเสร็จแล้วอ่ะ
ไม่อะไม่ใช่มันต้องสมัครตอนเซิร์ฟยังไม่เสร็จอ๋อหมายถึงเซิร์ฟหมายถึงเล่นหรือหมายถึงเล่นไม่ใช่หมายถึงว่าอันนี้
แชร์บินไม่แชร์บิน ไปถึงโลเลยโลเลยโล
อ๋อโอเค
อ้าย ยิ่งแพ้ยิ่งเพิ่มมาเรื่อยๆไหมเนี่ย แพ้จนแบบโอ้โห ดินเต็มปากเลย
ผมต้องเข้าเซิร์ฟไหนอ่ะ
อ่ะ
มันเขาเก่า
พี่เชิญพี่รู้เข้าไปไหนพี่
เชียร์โทรส่งชื่อให้พี่หน่อย
อืมไลฟ์นี้น่าจะสั้นแล้วกะจะไลฟ์ยาวๆนิดหน่อยสักชั่วโมงหนึ่งแต่คงไม่ได้ไลฟ์ยาวอ่ะ ปิดไลฟ์ละฝนตกว่ะ
จบเลย
ฝนตกย้ายเครื่องไว้